เสร็จแล้วพร้อมอวดโฉม Street Art ถนน Walking Street Pattaya 1,000 ตารางเมตร เพิ่มสีสันความสวยงามรองรับ EEC นายมาโนช หนองใหญ่รองนายกเมืองพัทยาพร้อมด้วยเลขานุการนายกเมืองพัทยา ลงพื้นที่ตรวจรับการส่งมอบการดำเนินงานศิลปะบนถนนคนเดินพัทยา Street Art หลังผู้รับจะได้ดำเนินการแล้วเสร็จในพื้นที่ 500 เมตรสุดท้าย รวม 2 จุด 1,000 คน สร้างความสวยงามและสีสันให้กับถนน Walking Street Pattaya เพื่อรองรับ EEC โดยนายมาโนช หนองใหญ่รองนายกเมืองพัทยาได้กล่าวว่า หลังจากที่เมืองพัทยาได้ดำเนินโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในถนน Walking Street พัทยาใต้ โดยโครงการนี้จะทำให้ถนน Walking Street นี้มีความสวยงามมากขึ้น จากการปูพื้นตัวหนอนบนถนนใหม่ที่ประกอบด้วยลวดลายทางด้านสถาปัตยกรรม อีกทั้งเมืองพัทยายังได้ร่วมกับสมาคมผู้ประกอบการค้า Walking Street และกลุ่มศิลปินในการวาดงานศิลปะบนถนน เพื่อเป็นสัญลักษณ์และสร้างความสวยงาม รองรับนักท่องเที่ยวให้สมกับเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองพัทยา โดยได้ดำเนินงานศิลปะบนถนนคนเดินพัทยา หรือ Street Art 2 จุด จุดละ 500 ตารางเมตร รวมพื้นที่ 1,000 ตารางเมตร ซึ่งขณะนี้ทั้ง 2 จุดนั้นได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ Street Art ถนน Walking Street พัทยานั้นไม่เหมือนกับ Street Art ที่อื่นๆ ด้วย Street Art ที่อื่นนั้นจะเหมาะสำหรับถนนคนเดินเท่านั้น ส่วนที่ถนน Walking Street พัทยาจะปิดถนนให้คนเดินในช่วงกลางคืน และในช่วง 5 นาฬิกาจะเปิดถนนให้รถวิ่งสัญจรไปมาได้ทำให้ Street Art ถนน Walking Street ต้องรองรับทั้งรถและทั้งคนทำให้การดูแลพื้นที่ Street Art ต้องเพิ่มเป็นพิเศษ รวมถึงการรักษาความสะอาดของสถานประกอบการหลังเลิกประกอบกิจการในแต่ละวัน มีการนำถุงขยะต่างๆมากองรอรถขยะที่จะเข้าจัดเก็บ ส่งผลทำให้น้ำขยะจากถุงไหลลงยังพื้นถนนที่มีการวาดลวดลายศิลปะที่ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วทำให้พื้นที่บางจุดไม่สวยงาม ซึ่งหลังจากนี้เมืองพัทยาจะทำความเข้าใจถึงผู้ประกอบการใน Walking Street ให้ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดและความสวยงามของ Street Art 1,000 ตารางเมตรนี้ร่วมกันต่อไป โดยนายมาโนชยังได้เปิดเผยอีกว่าทั้งนี้ในส่วนพื้นที่ปากทางเข้าถนน Walking Street นั้น หลังจากที่ได้มีการทดลองใช้ Street Art พื้นที่ 1,000 ตารางเมตรแล้วพื้นที่ด้านหน้าทางเข้าเมืองพัทยาก็จะมีการวาดภาพ3มิติให้กับนักท่องเที่ยวได้เก็บภาพอีกจุดหนึ่งโดยจะส่งดำเนินการต่อหลังจาก2จุดแรกที่ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วซึ่งได้รับกระแสตอบรับด้วยดีจากประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มาเก็บภาพบรรยากาศ ส่วนด้านผู้ประกอบการถนน Walking Street ต่างก็ให้การสนับสนุน Street Art ของเมืองพัทยาโดยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทำให้ถนนมีความสวยงามและสร้างสีสันให้กับ Walking Street เป็นอย่างมาก
นี้มันเป็นยังไงบ้างคะถึงความเรียบร้อย
ครับสำหรับ Street Art หรือว่าการปรับปรุงทางเท้าบริเวณถนน Walking Street นะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นอยู่ในช่วงสุดท้ายนะครับผู้รับจ้างจะส่งงานในการทำ Street Art 5 เมตร 500 ตารางเมตรสุดท้ายที่จะส่งมอบให้กับทางเมืองพัทยานะครับ วันนี้เราก็ได้ลงมาดูว่า ผู้รับจ้างได้ทำการ paint สี เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ อย่างที่เราเห็นนะครับว่าเกิดความสวยงามช่วงสุดท้ายนะครับ ที่เราได้ให้ทางผู้รับจ้างเนี่ยทำทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดเนี่ย 1,000 ตารางเมตร แบ่งเป็น2จุดนะครับ อย่างที่เราเห็นว่า จะมีสื่อต่างๆเนี่ย ลงมาดูนะครับ แล้วก็ โฆษณากันไปในความสวยงามของ Street Art ที่แห่งนี้นะครับ
ตอนนี้นะคะจากสภาพปัญหาที่เราลงในจุดสุดท้ายเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับสำหรับจุดสุดท้ายนี่ก็มีการเคลือบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ลงมาดูนะครับ อันนี้เคลือบงานเสร็จไปประมาณ2วันแล้วนะครับ แต่อุปสรรคที่เราเห็นอยู่นะครับ Street Art บริเวณ Walking Street เนี่ยไม่เหมือนกับ Street Art ที่อื่นนะครับที่อื่นเนี่ยจะเป็น Street Art สำหรับ ในการ เดินนะครับ เดินจะเป็นส่วนใหญ่ แต่ของ Walking Street เนี่ย เราจะให้คนเดินช่วงตอนกลางคืนนะครับ แล้วช่วงตี 5เนี่ยเราก็จะเปิดให้รถวิ่งแล้วนะครับ ก็รถ ที่สัญจรไปมาเนี่ยที่จะไปแหลมบาลีฮายรถเล็กนะครับ ก็จะใช้เส้นนี้เป็นหลักนะครับทำให้ Street Art ที่เราเห็นอยู่เนี่ย ต้องรองรับนะครับรองรับ พูดง่ายๆว่าในการรองรับคนที่สัญจรไปมานอกจากคนเดินแล้วเนี่ยต้องรองรับรถยนต์ให้ได้ด้วยนะครับ การ ที่ต้องดูแลเนี่ยก็ต้องดูแลเพิ่มเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าการใช้งานไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องมาช่วยกันดูแลนะครับ อย่างที่เราเห็นในวันนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่เรากังวลอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องความสะอาดนะครับ ที่ว่า ผู้ประกอบการเนี่ยหลังจากบาร์เบียร์เลิกแล้วเนี่ยก็จะเอา ถุงขยะต่างๆนะครับ มารอรับ รถขยะเราจะเข้ามาประมาณตี 5นะครับ เราที่บริเวณนี้จะไม่มีถังขยะนะครับ ไม่มีถังขยะ แต่ว่าผู้ประกอบการหรือว่าบาร์เบียร์ต่างๆเนี่ยต้องเอาถุงมารอรถที่เข้ามาตี 5แล้วก็นำขึ้นรถไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผู้ประกอบการหลายๆรายเนี่ย เราไม่ให้นำน้ำหรือว่าอะไรต่างๆที่เข้ามาในถุงดำนะครับ แล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยไหลลงมาในพื้นของที่ Street Art นะครับทำให้มีการเลอะเทอะอย่างที่เราเห็นอยู่นะครับ วันนี้ก็คงต้อง ทำความเข้าใจนะครับในการที่เราจะดูแลพื้นที่ตรง1,000 ตารางเมตร Street Art นี้ให้ดีที่สุดนะครับ
ในส่วนปากทางกันยังไงต่อไปอะ
ครับสำหรับ ตรงจุดที่ด้านหน้านะครับด้านหน้าเนี่ยหลังที่เราทดลองใช้2จุด1,000 ตารางเมตรแล้วเนี่ยด้านหน้านะครับเราก็จะมีการ paint สีต่อไปในการที่ จุดสำคัญก็คือทางเข้าทั้งสองด้านทางเข้าและทางออกนะครับ ว่า นักท่องเที่ยวเดินเข้ามาเนี่ยเราก็อาจจะต้อง ทำจุดถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปของ Street Art อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเร่งดำเนินการนะครับ หลังจากที่เราทำ Street Art ตรงนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับ
News24 อัมพรแสงแก้วภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน